สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเช้ามื้อนี้วันพฤหัสครับ วันที่เก้าพี่น้อง มาติดตามความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง วันนี้ทีมสร้างกระเบื้องกับเขามากับสร้างสีเขามาทำงานคือเก่าเหรอพี่น้องโอ้ยลุงเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะน้ำโอ้เพิ่นล้าง ประตูใหม่นี่ครับ พ่อเอกก็ล้างรถพี่น้อง
ขึ้นมาเนี่ยห้าเลยนี่รถขึ้นมา รถต่ำๆรถเก๋งขึ้นบ่ได้เลย
นี่
รถพอลุงขึ้นบ่ได้เลย พอลุงจะใส่ล้อใหม่แล้ว มันสูงลงนี่มันปัดขึ้นมานี่หัวมันก็มาห้าม
สวัสดีครับ พี่น้องมาตามกันต่อครับ มาเบิ่ง ทั้งลุงทั้งพ่อเอกครับเพิ่น ล้างพื้นใหม่พี่น้องเมื่อวานฝนทั้งฝนทั้งลม ลมก็อย่างแรงเมื่อวานนี่ ประมาณห้าหกโมงแลงพี่น้อง เขาล่มหมดนะครับ แถวนี้ นี่แถวหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งข้างๆล่มหมดครับ ลมแรง นี่แหละครับสร้างสีเพิ่นก็ลงสีจริงแล้วพี่น้อง สีจริงก็สิประมาณนี้ครับ ส่วนไม้ฝาข้างบนก็สิเป็นอ่า ไม้เทียม ทาสี ทาสีลายใหม่พี่น้อง นะครับเริ่มสวยงามแล้ว วันนี้ทีมช่างกระเบื้องก็เก็บอ่า รอบๆห้อง นะครับห้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาตั้งแต่นะครับเฮ็ดไว้ให้น้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่เรือนหลังเก่าเพิ่นพี่น้อง ตั้งแต่เรือนหลังใหญ่บ่ทันแล้ว ก็เลยเฮ็ดไว้เพิ่นนะครับอยู่ พี่น้องลุงเพิ่นล้าง พื้นใหม่ มื้อนี้พ่อลุงเพิ่นก็มาครับ ทั้งพ่อลุงทั้งรถช่างกระเบื้อง เบิ่งแม่บ้านทั้งพี่ก็ล้างพื้นคือกัน ว้ายทางนี้ก็ล้างพื้นคือกันตัวนี้ เมื่อวานฝนตกแรงติล่ะ
สาดว่าท่าน
โอ้ยลมแรง
ในครัวนั่นบ่ย่างพ่อมีเอ้ย
บ่
อีกว่าจังไดสร้างมันของมันเป็นกระเบื้องทำไมไม่ล้างแล้วมันหัวหลง
ล้าง ครับ ได้ขย้อนมันล้างง่ายเนาะ
แม่นก็ล้างยากคือว่าหัน
ครับ เพราะว่าเอาไม้รีดน้ำมันแหมมันรีดเอาโลด
บ่มี ได้ใจยกออกก่อน
เขาล่มหมดนะครับ
เอาลมเมิดมันงามโพด
แม่น แต่บ่ทันออกห่วงเดะล่ะ
นั่นติ มันยากมันบ่ออกม่วงย่านมันบ่แก่ย่านมันเน่า
ครับ นี่ล่ะพี่น้องเมื่อวานฝนตกแรงครับมื้อนี้ก็ต้องล้างพื้นใหม่
งาม
ล้างง่ายอยู่ครับเพราะกระเบื้อง
ล้างแล้วรถมันเข้ามาจอดนี่ครับ
อืม
จะไปยกโซฟาออกมาอีก
อ่าเฮ็ดห้องพู้นแล้วค่อยยกไปไว้พู้นผมว่า นะครับพี่น้องสิเอาอ่าโซฟาไปไว้พู้นไปไว้ต้อนรับแขกข้างใน ห้องออฟฟิศพู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคอยเบิ่งคอยติดตามกันไป ว่าตอนนี้ก็ออฟฟิศก็ดำเนินการ ทาสี นะครับลงสีจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดคือเก่าครับ มาตามกันต่อพี่น้อง เริ่มลงสีจริงแล้วครับ ข้างหน้า ไปอีกบ่โดนพี่น้องก็สิแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นะครับ ทีมสร้างกระเบื้องเพิ่น เริ่มเก็บนะครับห้องตุ๊กตาไปแล้วนะครับ นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นเดินทางมาจากไกลพี่น้อง ชลบุรี มาทำบุญพี่น้องบุญกฐิน นะครับถ้าอยากอ่าทำบุญพี่น้องนะครับมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ต้นเงินก็อยู่นี่ อีกบ่โดนพี่น้องครับ ถ้าทีมสร้างก็ ทาสีแล้ว พี่น้องเบิ่งเขาล่มหมดครับลมแรง ประมาณห้าหกโมงครับฝนตกทั้งตกทั้งลม เหลืออันนี้ลงสีจริงแล้วพี่น้องลงสีจริงแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ความคืบหน้าครับ พระเอกเป็นล้างรถ เตรียมที่จะเดินทางนะครับ มื้อนี้เห็นว่าแสดงอยู่อ่ากาฬสินธุ์ ประมาณอ่า เที่ยงเที่ยงน่าจะออกเดินทางแล้วพี่น้อง กำลังดำเนินการพี่น้องนะครับ ในส่วนข้างห้องตุ๊กตา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับ และอีกนี่ครับอีกบ่ อ่าอีกบ่โดน เหลือแค่ทาสีแล้วก็สิเหลือแค่เอากระจกมาติดตั้งนะครับ ได้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ เข้าไฟได้นะครับ แล้วครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ